range ใช่มันอาจจะเป็นช่วงที่ช่วงเสียงที่มันอาจจะยังไม่ใช่แต่ว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลตรงนั้นไม่ต้องกังวลนะตัดความกังวลเรื่องตรงนั้นออกไปก่อน นะเพียงแค่แค่ รู้สึกให้ได้ก่อนแล้วกันว่า
ครับ
บนทางเดินบน บนทางเดินดาดีดาดาดีดาดาดาดีดาดาดีดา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 แล้วก็เออไม่ใช่
อาจจะลมจะไม่ใช่
ของเธอ
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
ใช่มันอาจจะร้องยากอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
ครับ
เออ มัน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 ร้องยากนิดนึง ร้องต่ำอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกินมันร้องยาก อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกินมันร้องยาก นะแต่ว่า เออเธอต้องสร้างเธอต้องเธอเธอเธอต้องเชื่อมั่นก่อน ของของ คิว เค ไม่ได้เป็นอะไรของของแม่ก็ขอความกระชับนิดหนึ่งเอ็มเอ็มหนักแน่นมากกว่านี้ได้เนี่ย
มันสูงสำหรับเอ็ม
อืมร้องแรงๆก็นั่นนี่แต่แต่ไม่ให้แหกปากนะระวังให้ดีเพราะเป็นโน้ตด้วย โอเคนะก็รู้สึกโอเค นะ
ก็ดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานักเรียนเชื่อนะนักเรียนเชื่อก่อนนะครับความสำเร็จเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากความเชื่อก่อน นักเรียนจะทำได้ดีนักเรียนต้องเชื่อก่อนนักเรียนจะทำได้ แต่หลายคนบอกว่าความความเชื่ออย่างเดียวเอาไม่อยู่ มันจะต้องมีการฝึกฝนและการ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 ร่วมมือร่วมใจกันด้วยมันถึงจะเกิดตรงนั้นได้ วันพรุ่งนี้เป็นวีคนี้เป็นวีคของที่แม่ผลเลือกเพลงให้นักเรียนทุกคน ซึ่ง ครูเองก็ตื่นเต้นว่าคุณแม่แต่ละคนจะเลือกเพลงอะไรให้นักเรียนซึ่งสุดท้ายคุณแม่ก็คลอดเพลง ที่ ที่มากับทุกคนหลายคนก็ตกใจเซอร์ไพรส์ไปตามๆกันตอนนี้คงทำใจได้แล้วว่านี่แหละที่ฉันจะทำให้กับแม่เป็นของขวัญให้กับแม่ จำได้ไหมว่าวันที่เราเกิดนั่นน่ะ วันที่เท่าไหร่บอล
สามสิบกรกฎาคมครับ
สามสิบกรกฎาคม ของพี่เมย์เกิดวันที่เท่าไหร่
แปดกุมภาพันธ์ครับ
แปดกุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดีไหม
ไม่ใช่
ใกล้ๆเหรอก่อนวาเลนไทน์
ฮาเลย
แปดกุมภาสามสิบกรกฎาคมพี่
ยี่สิบสี่พฤศจิกา
พฤศจิกายน
ยี่สิบสองเมษายนครับ
ยี่สิบสองเมษา
สิบแปดกันยา
สิบแปดกันยา
สิบสามเมษายน
สิบสามเมษา
ยี่สิบสามสิงหา
ยี่สิบสามสิงหา
สิบแปดธันวาค่ะ
สิบแปดธันวา
ยี่สิบแปดพฤษภาค่ะ
ที่สิบแปดพฤษภา
แปดเมษาครับ
แปดพรรษาแปดเลยนะ แปดเลยนะ
เมษายน
แปดเมษา แต่เราได้ยินเป็นพรรษาจริงๆนึกว่าเธอบวชมาแล้วแปดพรรษา แปดเมษาโอเคครับพี่น้ำเกิดวันที่อะไหร
หกพฤศจิกา
หกพฤศจิกายนนะครับก็ นะดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ แล้วก็ได้มาได้ดีใจอีกครั้งหนึ่งตอนที่ได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นความดีใจอีกอันหนึ่งของนักเรียนก็ได้ วันนี้ครูทุกคนก็รู้สึกดีใจที่ได้เธอมาเป็นลูก เออ อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวใครได้อะไรเดี๋ยวเดาเดากันว่ามันคืออะไร โอ้โหนายนี่ได้ตัวนี้เลยเว้ยเฮ้ย
เน่
อันนี้ได้มา
อันนี้อะไรอ่ะ
มัมมัมมัมเว้ยเฮ้ย
มอมมอม
กูกูกูเว้ยเฮ้ย ครูไก่ไม่ไม่ครบคนนะเออเออครบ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 
มัมหนูหล่น
กูกูกู
มอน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 
ไว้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 
G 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 baby baby baby
นี่กีกีกีไหนใครได้ตัวอะไรบ้าง
หม่อม
เธอได้อะไรน่ะน่าจะเป็นตัวกีกีกีเธอได้ตัวอะไร น่าจะเป็น
ผมก็น่าจะเนเหมือนกันครับ
เนเนเน
เพราะมันนานาครับผม
เนเนเน
ผมวาย
อะไรเนี่ย
ครับ
เนเนเน ใช่ป่ะเอ็มได้มอมมอมมอม เนเนเน มอมมอมมอม มอมมอมมอม กูกูกู กูกูกู จีจีจีอะไรวะ โอ้มเพียงขอให้เสียงหาย ล้อเล่นนะของนี่ศักดิ์สิทธิ์นะจะบอกให้เนี่ยเขาลงของไว้เรียบร้อยแล้วนะ กีกีกีพูดพร้อมๆกัน กีกีกี เนเนเน มอมมอมมอม go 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 กูกูกู กะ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  อันนี้เอาไว้กินนะมันเป็นเค้กนะครับรถทำมาให้แต่ลำพังอันนี้นะมันคงกินได้ไม่อิ่มหรอกนะก็เอาไว้เป็นที่ระลึกว่าเรามอบให้จะให้เท่านี้หรือมันก็น้อยเกินไปเดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นเดี๋ยวมีให้ อ่า
สวัสดีครับ เอารถเข้าน้ำขับขับรถมาเฮ้ยกินแล้วไม่รู้อ่ะ ถ่ายรูปมา ล้อเล่น ใช่ป่ะ
มอม
เดี๋ยวเพิ่งกินเลยเราเด้าปุ๊บแม็กเลียเลย
ครูครับละลายครับ
อ่าเรามีอะไรเซอร์ไพรส์มา
รู้แล้ว
รองเท้า
เท้า
ให้แกใส่
เท้าแก้ว เท้าใครใส่ได้
เอาโต๊ะดีกว่าเอาโต๊ะดีกว่าเดี๋ยวมันจะร่วง
ไม่มันต่อไม่ได้คือมันหักเป็นเศษ
ให้มาดูก่อนให้มาดูเซอร์ไพรส์มารุมกันตรงนี้
เปิดมาเป็นแบบหนูแฮมสเตอร์
ไม่ใช่
มินเนี่ยนมินเนี่ย
ให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆ
ตื่นเต้นอ่ะ
แต่ แต่ อ่ะถอยไปถอยไปถอยไปเราโชว์ทางบ้านให้เขาได้ดูหน่อยหนึ่ง นะจะให้ทุกคนได้เห็นว่า
เนื้อของครูไม่ต้องของเรา
วี หนึ่งไหน วี หนึ่ง อ่า วี หนึ่งถอยออกไปก่อนถอยออกไปกับทุกคน ต่อแถวต่อแถวถอยออกไปถอยออกไปครูก้อยครูก้อยระวังร่วง ครูก้อยระวังร่วงอ่า วี หนึ่งอ่าต่อแถวต่อแถวพบกับ วี
คนแก่มาแล้วครับ นิ่งด้วยเนี่ย
เขามีมินนิ่งด้วยใช่ไหมอ่ะ นี่ วี หนึ่งนะกินยาตลอดและเข้าโรงพยาบาลตลอดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม วี หนึ่งนะระวังนะครับนะอันนี้ทานได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็เป็น วี หนึ่ง สวยเลยนะปิดปากไว้เข้าใจไหมอ่าไป โอเค วี สอง วี สอง วี สอง นี่เป็นอ่าฝึกฝนให้เยอะๆเลยเนี่ย วี สอง เนี่ยนะใส่หมวกด้วย อ่า นะ วี สาม ล่ะ
ร้องไห้ทำไมเนี่ย อะไร
ร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยน้ำลายยืดเลยโอ้ กินเก่งกินเก่งเรียกว่ากินเก่งขนมอยู่ตลอดเวลา วี สี่ วี สี่ นี่จ้ำม่ำเลย เฮ้ยมีพุงด้วย มีพุงด้วยเว้ย วี สี่
จนเลยจน
เฮ้ยดีๆ วี ห้า วี ห้า
ผมครับผม
มีกีตาร์เล่นกีตาร์แล้วก็เล่นกีตาร์นะให้คุณแม่นะครับโอเคดีมาก
ครับหล่อเลย
วี หก
ครับ
ตัวตลกแห่งบ้านเลยนี่ชอบแกล้งคน โจ๊กโจ๊กโจ๊ก วี แปด วี แปด ผม ทรงนี้เลยนะทรงนี้เลยนะเป็นคนมีความรักช่วยแจกความรักให้คนไปทั่ว วี เก้า วี เก้า คนหลายใจในปูน
มีมงกุฎมีมงกุฎ
เป็นนางงาม เป็นนางงาม วี สิบ วี สิบ ขี้เกียจนอนตลอด
น้ำไหลยืดด้วย
น้ำลายยืดนอนตลอด นะ วี สิบเอ็ด นี่ ตดตลอด
หนูไม่รู้มองอยู่มันคืออะไร
ตด
โหน้ำ
สัญลักษณ์แกนะตดตลอด จนเพื่อนเขารู้อันนี้มีสอนเวียนวีที่คุณไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่สีผิวไม่ใช่นะ
โอ้โห
อ่ารอน้ำหอมอ่า
อมพ่อมันมั่วค่ะ
อ่านี่อ่า
จักรแล้ จักรแล้
เหม็นจักรแล้เออ นะโอเค ฮะเธอรู้เปล่านี่เค้กนี่ใครทำคุณรู้ป่ะ แฟน